เรื่องเลยเนี่ย
อ่าปูติน
โอ้
เอาในเมืองไทยก่อนไหมเล่า
เอาเมืองไทยก่อนดีกว่ามา
เมืองไทยนี่มันเมื่อวานเนี่ยที่ที่ที่มันชัดๆเลยเนี่ยคือที่จังหวัดสกลนคร
อ่ะ อ่าครับผมเขาเรียกว่าทีมพยัคฆ์ภูแพ็กท้าพิสูจน์ปฏิทินของปฏิทินขอมพันปีกับปฏิทินเผ่ามายาห้าพันปีก่อนอ่าที่จังหวัดสกลนคร
อืม นี่ภูแพกภูแพก
ภูแพ็กนะ
ภูแพกนะฮะนี่ภาพนะฮะ
อืม ขึ้นโชว์เลย
คืออันนี้คือปราสาทภูแพก
ครับผม
นะครับ
เขาบอกทีมพยัคฆ์ภูแพ็กเนี่ยนำโดยนายสันสนธิบุญโยธยาเนี่ยนำทีมได้ศึกษาค้นพบสุริยะปฏิทินของโบราณพันกว่าปีบริเวณพระธาตุภูแผกเมื่อประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อันเป็นที่มาของการค้นพบสี่ปรากฏการณ์ อืม แล้วก็ไม่มีปรากฏการณ์หนึ่งอะปรากฏการณ์ที่สามที่น่าสนใจก็คือตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมอ่ะ
คือ
เป็น
คือเดี๋ยวปรากฏการณ์ตรงนี้ต้องสังเกตให้ดีนะนบนะเพราะว่าทาง
ครับ
คุณ สันสนธิบุญโยธานเนี่ยนะ
ครับ
ก็เป็นผู้เขาเรียกว่า ศึกษาด้านนี้มาโดยเฉพาะเรื่องของปราสาทโบราณ
อืม
ของขอมอายุพันปีเนี่ยภูแพกที่ว่าเนี่ยนะฮะปรากฏว่ามีบันทึกของขอมอยู่ในเรื่องของปรากฏการณ์เหล่านี้แล้วก็มีปฏิทินซึ่งปฏิทินของขอมอันนี้ดูเหมือนจะแม่นยำกว่าของ
ครับ อืม ครับ ครับ ปฏิทินมายาน
มายา
อืม
ซึ่งมายาหมดแค่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเมื่อวานนี้
ครับ
นะฮะหมดแค่นั้นปฏิทินมายาหมดแค่นั้น
อืม
หลายคนก็บอกเฮ้ยโลกมันแตกเหรอ
ครับ
ทำไมไม่คิดว่าคนเขียนมันตายบ้าง
เออ
มันเขียนไม่ได้มันตาย
มันเขียนได้แค่นั้นเออใครเขียนอยู่ๆปุ๊บตายกันทันหัน
มันตาย ก็เลยจบแค่นี้นะบางคนก็เลยว่าวันสิ้นโลกเหรอไม่ใช่นะปรากฏว่ามาทีปฏิทินของขอมเนี่ยเขาบอกยืนยาวไปอีก
เออ ครับ ครับ อืม
หลายพันปี
เขา
โดยมีวันสำคัญสำคัญคือเดือนวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาเนี่ย
ครับ
คือปกติการเข้าเข้าฤดูต่างๆคุณเห็นไหมมันไม่ค่อยตรงนะ
อ่าครับ
เห็นไหม
อืม
อย่างเช่นเอายี่สิบเอ็ดมีนาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นวันเริ่มต้นใบไม้ผลิผ่านไปแล้วเป็นดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับโลกที่เส้นศูนย์สูตร
อืม อ่า ครับ
กลางวันจะเท่ากลางคืนพอดีอันนี้ผ่านไปแล้วนะยี่สิบสามกันยา
อืม
ตั้งฉากกับโลกนะฮะ เป็นเริ่มต้นฤดูใบไม้ร่วง
อืมครับผมอ่าแล้วที่สำคัญเลย
นะฮะ สำคัญเนี่ยเออ
ร่วงที่ไหนฮะจะไปเก็บ
อ่า
ฮะ
นะ
ร่วงที่ไหน
ร่วงใส่กระบาลอ้าวมีปัญหาเหรอ
อืม อ่า
จบป่ะจบป่ะเข้าใจป่ะ
พี่เนอยู่ไหนพี่เน อ่า
รู้จักป่ะเนี่ย
อืม อ่ะเขาบอกเลยว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาเนี่ยที่เป็นวันสำคัญเลยนะเป็นวันที่มีกลางคืนยาวที่สุดในรอบปีอืมเพราะว่าดวงอาทิตย์เนี่ยตั้งฉากกับโลกที่
เออ
ยี่สิบสามจุดห้า องศาใต้เป็นวันเริ่มต้นของฤดูหนาว
ฤดูหนาวไง
ครับ
ทีนี้สังเกตดูนะนี่วันนี้เริ่มแล้วเริ่มเริ่มหนาวยัง
ครับ ยังนะ
แต่เมื่อวานร้อนมากนะ
หมูตับแลบเลยอ่ะเออ
เออเมื่อวานนี้เขาบอกร้อนมากจริงๆแล้วข้อมูลทางนาซาเขาบอกว่าเมื่อวานนี้เป็นวันที่ แม่เหล็กโลกมันอ่อนตัวมากอ่ะอ่อนกำลังเริ่ม
อืม
นาซาตรงคลองตันใช่ไหมพี่เขาบอกใช่ไหมฮะ
อ่อนกำลัง เฮ้ย โอ้โหเนก็เนไว้เฮ้ยไปเอามาจากไหนเนี่ย เออเว้ย
เว้ย
มันมีมุกเว้ย
เมื่อกี้เห็นแล้ว ไปหลังจาก
มันก็ไปหาแบบพอแล้วโอเคแล้วได้ฮา ได้ฮา เออคุ้มคุ้มเอา
ไม่ได้เตรียมไปเลย
ทีนี้ ปรากฏ ตัวเมื่อวานนี้ก็บอกว่าไอ้ไอ้แม่เหล็กโลกอะมันเบาบางที่สุดนะเริ่มต้นแล้วมันจะบางไปเรื่อยเนี่ยจากวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่นะเมื่อวานนี้ผมก็ว่ามันร้อนแปลกๆกัน
เออ ครับ อืม ครับ อ่า
เอาแต่เขาบอกจะเริ่มต้นฤดูหนาวเมื่อวานนี้
ครับผม
กรมอุตุนิยมก็บอกว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยอุณหภูมิจะลดลงอีกนะก็สอดคล้องกับปฏิทินขอมเนี่ยนะ
ลดลงก็คือทางภาคเหนืออากาศจะเย็นลงอีกแต่ทางกรุงเทพเนี่ยมันมีอยู่แค่สองฤดูเองพี่
ใช่
ไม่ต้องกลัว
อืม
จบป่ะจบป่ะ
ไม่ไม่มีแล้ว เล่นซ้ำไม่หาแน่
อ่ะ
ไม่เอามาจากไหน โอเคฮะ
อ่ะ
ก็ปรากฏว่ามีเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่นครศรีธรรมราชมีอะไรบ้างมีก็มีการไปตั้งโต๊ะหมู่บูชาเทวดาฟ้าดินด้วยนะ
ครับ ครับ
ปราดเป่าสิ่งชั่วร้ายต่างๆนานาเนี่ยประชาชนไทยนะครับ
อืม อืม
ในนครไทยพิษณุโลก ชาวบ้านรอบนอกก็เหมารถยนต์มาหาซื้อข้าวของตุนไว้เป็นจำนวนมากนครไทยเนี่ยก็ตื่นเต้นมากว่าหัวโลกจะแตกนะฮะ
อืม ครับ อืม
ก็
ที่ปากช่องนครราชสีมามีประชาชนหอบลูกจูงหลานเนี่ยเข้าวัดทำบุญนั่งสมาธิขอให้พระอาจารย์เนี่ยครูบาเนี่ยดูดวงแบบมีศีลธรรมแล้วก็ประกอบพิธีหนุนดวงชะตาให้ตัวเองเนื่องจากพากันวิตกว่าเป็นวันสิ้นโลกสิ้นโลกเพื่อให้มีชีวิตปลอดภัย
เออ เออ อืม
ลดการหวาดกลัวต่อความเชื่อดังกล่าว
ครับ
อืม
ก็ไปพระมหาสมปองตาลปุตโตนะครับก็ได้ไปที่จังหวัดอยุธยาไปเทศเรื่องนี้เหมือนกันโลกแตกเนี่ย
ครับ อืม
อืม
ครับ
ท่านพระมหาสมปองก็เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็บอกว่าก็เตือนบอกว่าทุกคนอย่าได้เป็นกังวลเลยมันจะแตกเป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะ
ครับผม
เพราะยังไงคนเราก็ตายนะตายช้าตายเร็วก็เหมือนกันนะฮะแล้วท่านมหาสมปองพูดไว้ว่าถ้าหากเราย้อนดูเหตุการณ์ที่ผ่านมาจะพบว่าโลกเรานี่มีความวุ่นวายคล้ายโลกแตกอยู่แล้วในหลายรูปแบบ
ครับ ครับ อืม
ทั้งการทำลายสภาพแวดล้อมของมนุษย์ ปัญหาภัยธรรมชาติแผ่นดินไหวน้ำท่วมสึนามิรวมทั้งภัยก่อการร้ายลอบวางระเบิดวุ่นเวียนไม่เว้นวุ่นวายไม่เว้นแต่ละวันทั้งหมดเป็นเรื่องเลวร้าย
อืม
บางทีนะนี่ผมเสริมเองนะ
ครับ
ผมฟังแล้วเออจริงด้วยบางทีถ้าโลกแตกมันอาจจะดีกว่าโลกอยู่
ครับผม
<laughs> นะ
เออ
ใช่ไหม
ตายไปเลย
เออแตกไม่มีปัญหา
ครับ
มีปัญหาตรงอยู่นี่เขาบอกว่ามีข่าวบอกคนจีนมีผู้ชายคนจีนคนหนึ่งนะ
ครับ
อ่า
กลัวเรื่องโลกแตกมาก
ครับถึงขนาด
ขายทุกสิ่งทุกอย่าง
เฮ้ย
ไปกู้เงินเพื่อนมาด้วยเต็มไปหมดเลย
อืม เอาละสนุก
แล้วใช้
เขาว่ามันแตกแน่เลย
ละ
ใช้เกลี้ยงเลยครับ
อ่ะเออ
สนุก
ใช้เกลี้ยงเลยเมื่อคืนนี้วันสุดท้ายใช้เกลี้ยงปุ๊บ
ครับโลกไม่แตก
อ่า
ไม่แตกครับพี่
คราวนี้กลับมาใช้หนี้เกลี้ยงแน่คราวนี้
สุดท้ายแล้วหัวแตก เมียตบกระบาล
ไม่รู้จะทำไง
เออ
ฮะ
นะเขาบอกงี้คนจีนมีจริงๆแล้วก็
ครับ
ก็ต้องฝากตรงนี้ไว้ว่าบางทีมันมีความคิดไง
ครับ
บางทีโลกแตกไม่น่ากลัวเท่าโลกไม่แตกนะ
อืม
ครับ
คือตอนนี้ถ้าโลกไม่แตกจะใช้หนี้กันยังไงอะไรต้องคิดไปอีกแต่โลกแตกก็จบจบไปหลายคนคิดแบบนี้นะฮะ
ครับ อืม อืมครับผมส่วนเมื่อวานนี้ที่เขาเรียกว่าอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายดีกว่ามีเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในฝั่งพม่า
เออเออ
ห่างจากอำเภอแม่สายไปประมาณยี่สิบสองกิโลเมตร
เกิดเกิดวันนี้หน่อยวันไหนนะ
เมื่อวานนี้
ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบเออยี่สิบ
ยี่สิบตอนเช้า
ยี่สิบตอนเช้า
ก็ยี่สิบเอ็ดเขาบอกโลกจะแตกพอยี่สิบแผ่นดินไหวคนตรงนั้นจะรู้สึกยังไง
คน แตกตื่นไงเฮ้ยแต่สุดท้ายแล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดกลับมีประชาชนหลั่งไหลไปเที่ยวพระธาตุ
เออ เอา
เออไม่กลัว
ไม่กลัว
ไม่กลัวไปเที่ยวพระธาตุที่ พระเจดีย์วัดเจดีย์หลวงอืมอำเภอเชียงแสนเนี่ย
อืม อืม
หลั่งไหลกันไปอีก
ทีนี้
ไม่กลัว
วันนี้เมื่อวานนี้จีนกับรัสเซียดูมีมีมีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะนะ
ครับ
ตั้งแต่ตั้งผ่านมาแล้วปรากฏมีการจับกันด้วย
อืม
ทางการจีนได้จับกลุ่มสมาชิกของลัทธิ Almighty God
อ่า
Almighty God นะฮะ เป็นพันคนนะจับทีเดียวเลย
ฮะ
ในกรณีที่ไปแพร่แพร่แพร่กระจายข่าวลือเรื่องวันสิ้นโลกนี่แหละ
ครับ
เพื่ออ่าเพราะว่าไอ้เรื่องนี้เอาเอาไปเชื่อมกับปฏิทินชาวมายาแล้วก็ไปปลุกระดมคนจีนไง
ครับ
ว่าเออมันจะสิ้นโลกแล้ว
อืม
ก็กลุ่ม Mighty God นี่ทำนายว่าจะเกิดปรากฏการณ์ตะวันดับเป็นเวลาสามวันนะครับ
อืมครับ
เขาบอกว่าเริ่มแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด
อืม
พร้อมกับเรียกร้องให้สมาชิกช่วยกันคว่ำพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีน
เอ้า
ที่ถูกอ้างถึงว่าเป็นตัวมังกรตัวแดงใหญ่
อืม
โดยอ้างว่าหลังจากนั้นจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ซึ่งมีเสรีเป็นมีสตรีเป็นผู้นำและจะเกิดปรากฏการณ์แผ่นดินไหวรวมถึงคลื่นสึนามิทั่วโลก เออไปปลุกระดมอย่างนี้พอยี่สิบเอ็ดปุ๊บไม่แตก
อ่า ครับโดนจับเลย <laughs> เออ
Mighty God
อันไม่ติกร
Almighty God
อ่ะอ่ะส่วนรัสเซียดีกว่าปูตินดีกว่าครับ
ปูตินเจ๋งที่สุด
เผยระหว่างจัดแถลงข่าวเนี่ยครั้งแรกตั้งแต่นับขึ้นสู่อำนาจในกรุงมอสโกเมื่อถูก
คือคือปูตินเนี่ยเขาแถลงข่าวการขึ้นเป็นประธานาธิบดีสมัยอีกสมัยหนึ่งของเขาเนี่ย
ครับ ครับอืม
วันโลกแตกพอดียี่สิบเอ็ดเมื่อวานเนี้ย
อืม ครับผมเขาบอกว่าเมื่อถูกถามว่าเหตุใดเนี่ยเลือกแถลงข่าวหนึ่งวันก่อนวันสิ้นโลกเขาบอกโลกจะไม่มีโลกจะไม่สิ้นสุดในสัปดาห์นี้ตนรู้ว่าวันสิ้นโลกจะมาเมื่อไหร่เท่าที่จำได้น่าจะอีกประมาณ
นะฮะ
สี่พันห้าร้อย ล้านปี
ครับอันนี้อันนี้เนี่ยเขามีข้อมูลด้วยนะนบคือข้อมูลของ
อ่า ครับ
อ่าจริงๆคนคนมองเรื่องอายุไขของโลกไงคุณรู้ป่ะ
ครับ
คือเขามองกันเรื่องที่ปรากฏการณ์ของดวงอาทิตย์
ครับ
ยิ่งนานวันไปดวงอาทิตย์เราเนี่ยนะครับมันจะขยายตัวขึ้นนะ
ครับ
คุณรู้ป่ะฮะมันขยายตัวขึ้นทุกปีแล้วเขากำลังพูดบอกว่าอีก สี่พันห้าร้อย ปีเนี่ยโลกมันดวงอาทิตย์มันจะขยายมาจนกระทั่งโลกโลกนี้ไม่สามารถรองรับความร้อนจากดวงอาทิตย์ได้อีกนะครับมันก็จะเผาไหม้ทั่วโลก
อืมครับ
ผมมีเพื่อน
นะฮะ
ผมมีเพื่อน
Save the world
เพื่อนผมมาไปช่วยได้บอกเลยเดี๋ยวไปตามเพื่อนให้
อ่า เนวัดดาว มา
มาเดี๋ยวมา
ไม่หานะ
อ้าวผิดด้าน
เอาเอาเอา
ใส่ไม่ได้อะ
ด้วยเห็นไหมให้เล่นซ้ำเนี่ยพอเล่น
เออ
เอา
ซ้ำก็ไม่
เอา
ไม่มีใครอยากให้พี่เล่
หา
เอาเสร็จแล้วปูตินก็เลยเตือนบอกว่าเขารู้แล้ววันโลกแตกไม่ใช่วันนี้นะอีก
นซ้ำเลยนะ เออ
สี่พันห้าร้อย ปีโน่น
สี่พันห้าร้อยล้านปีด้วยโอ้
เออเออเฮ้ยไม่ใช่เหรอ
สี่พันห้าร้อยล้านปี
สี่ไม่ไม่ใช่ สี่พันห้าร้อย ปีแหละที่ผมอ่านมาเนี่ยมันไม่สี่ล้านปีบ้าจริง
อ๋อเหรอ อืม ก็นี่ไงมาเขียนมา
สี่พันห้าร้อย ล้านปีโอ้ย
เหรอ พี่อย่ามาเถียงเลย
โลกมัน ผุหมดแล้ว
สคริปต์ผมเป็นแบบนี้จริงๆเออ
ใช่แต่อันเนี้ยปุ๊เนี่ยพิมพ์ผิดละ
ประมาณหกพันเออมึงก็
อีก ห้าพัน ปีต่ออย่างเนี้ยประมาณไม่เกิน
อืม
นะฮะ
นี่
โอเค
นี่ไม่ต้องเถียงกันหรอก
ครับ
ทั้งคู่ไม่มีปัญญาได้พิสูจน์หรอก
อ่า
ครับ
เถียงกันทำไมไอ้นี่ก็สี่พันห้านี่ก็ห้าพันสี่พันห้า
เออไม่เชื่ออยู่ดูอยู่ดูกันแล้วกัน
ครับ
เออใครอยู่ดูไปเถอะตะบันน้ำกินเนี่ยผมตายก่อนละไม่อยู่ด้วยหรอก
เออ เออ
เฮ้ยมันเขาส่งเอส
โอ้เถียงกันเอาชนะกันแค่
เอ็ม เอส มาแล้ว สมุนโอรสวนเวียนอยู่ในอะไรเนี่ย
เออ
ฮะ
อย่าบอกนะพักแมลงสาบ เอส เอ็มเอส
ฮะ
อยู่ซอยอยู่เย็น
ซอยอยู่เย็นอ๋อ
อ๋อตลิ่งชัน
เออ
อ๋อสอง
เฮ้ยสองตัว <laughs> สองตัว
อย่าไปยุ่งกับเขาเลยปล่อยเขาเถอะนะ
คุณไปยุ่งเขาทำไม
เออ
เขากลัวทั้งประเทศ
เดี๋ยวบางท่านเห็นบอกคุยแต่เรื่องนี้มาไม่รู้ต้นสายปลายเหตุยังไง
ต้องส่งไปเจอต้องส่งไปเจอเอกยุทธ์ <laughs> ชันบุตร
แต่ผมจะไม่รู้นะพี่พี่คุยกันเรื่องอะไรสองคนเนี่ย
นี่เขาคุยกันรู้เรื่อง นะไม่รู้เรื่องเลยเหรอเนวัดดาวเอโอรสอะไรนะ
คุยเรื่องอะไรเนี่ย เนนวัดดาวอะไรเนี่ยผมไม่ได้อยู่เมืองไทย
อืม
เขาดังมาก
เออคุณ
เห็น
ช่วงนี้ดู
ไปไหน
คุณนะครับผมไม่ได้อยู่เมืองไทยผมไปลาวมา
อ๋อเหรอฮะ
อ๋อไปทำไมอ่ะ
ไปดูงาน
ครับ
อืม
ไปดูที่อยู่อาศัยไว้เผื่อมี
ไม่ได้มีปัญหาชีวิตอะไรของคุณเหรอ
ไม่ใช่อ๋อผมผมอกหัก
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยว
คือจริงแล้วผม
ผมผมมีเขามีหลวงพ่อให้คาถามาช่วงปีใหม่เนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดคุณมีความทุกข์นะให้ท่องคาถานี้
ผมอกหัก
แล้วก็อกหักเนี่ยมีความทุกข์เนี่ยเอาคาถานี้ไปท่องหายทันที
เออ
จริงๆผมลองแล้วหายทันทีแ
ครับผม
ต้องต้อง
ต่คุณต้องรับคาถาก่อน
รับก่อนนะครับ
อ่าท่านผู้ชมนะรับผมได้ตรงนี้มาก็จะบอกท่านผู้ชมพนมมือนะฮะรับคาถาไปพร้อมๆกันทางหน้าจอด้วย
อ่า
นะครับเอาตั้งจิตอธิษฐานนะครับพูดตามครับช่าง
อ่า
ช่าง
มัน
มา
หายไหม หายไหมหาย
ไอ้ตอนเตรียมสคริปต์ไม่ได้อย่างนี้นี่อืมไม่ปัญหาของเขาผมรู้เขามีปัญหาในครอบครัว
เออเออ เอาเหรอ
อ่า
ทำไมอ่ะ
ผมไปชอบผู้หญิงไง
อกหักยังไงทำไมเพราะอะไร
ผมไปชอบผู้หญิง
เออ
แล้วถูกครอบครัวเขากีดกัน
โอ้พ่อแม่เขาไม่ให้รัก
เออ
ผัว
เฮ้ย
จบ
จบป่ะจบเข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ
เดี๋ยวก็เนี่ยมันตามมาตบเลย
เดี๋ยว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 
เออ
เออมันก็ควรละนะฮะ
เออ
สมหน้าแล้วเอา
เอา
เอาไปดูเรื่องนายกปูกันบ้างนะก็เมื่อกี้เรื่องโลกแตก
อ่ะ ครับผม เออ
ว่ากันไปก็พอของบางเขาไม่พูดไม่ได้นะเป็นเป็น topic ที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องระดับโลก
อืม ครับอืม
นายกปูก็ไประดับโลกมาเหมือนกันนะเพิ่งกลับมาจากประชุมสุดยอดอาเซียนอินเดีย
หนีอีกแล้ว แมลงสาบบอกหนีอีกแล้ววันโลกแตกแทนที่นายกปูจะอยู่ในประเทศไทยแต่คุณไปทำไมต่างประเทศไม่อยู่ให้กำลังใจประชาชนเหรอ
ใคร อยู่อยู่ก็บอกไม่รับผิดชอบอีก
เออ
มีก็มีประท้วง
ไม่อยู่ก็หนีอีก
เอาคุณดูนี่นะ
ครับ
คุณรู้ไหมนี่นี่เอาถ้าอยู่นี่ก็โดนเรื่องนี้อีกอ่ะ
อืม
เขาบอกว่านี่อ่ะ นี่นะ
เออ
ดูดูโพสต์ใน Facebook
อืม
อ่ะโลกจะแตก บอกว่าทั่วโลกเนี่ยเขาตื่นตัวนะฮะ ตื่นตัววันสิ้นโลกกันหมด นี่ นี่นะเขาบอกนะคุณเบรนบริกนะฮะโพสต์ในอินเทอร์เน็ตเขาบอกจะบอกให้นะให้พวกจุดควายแดงเนี่ยคิดดูก็เรียกควายแดงเลยนะฮะเมื่อมันมีเหตุผลใหญ่ขนาดนี้รัฐบาลควรจะเตรียมการถึงแม้ว่าวันสุดท้ายมันจะไม่มีจริงแต่พวกคุณจะทำอะไรให้ประชาชนรู้สึกอุ่นใจบ้างไม่ใช่ปล่อยเงียบเป็นสาเป่าสากแบบนี้คิดกันมั่งนะพวกโง่
อืม อืม โอ้โห
ด่ากันอย่างนี้เลยแล้วรัฐบาลถ้าอยู่ก็โดน
โดนอีก
โดนไปอินเดียก็หนี
อืม โดน
นะฮะก็คุณทำใจเหอะเพราะว่าก้าวเท้าซ้ายก็ผิดก้าวเท้าขวาก็ผิดนะฮะรัฐบาลนี้มีแต่คนจ้องคอยแต่จะหาเรื่อง
อ่ะ ครับ
พี่ครับผมถามจริงๆเหอะ
นะฮะ อ้าว
ถ้าเกิดว่ามัน แล้วแล้วนายกอยู่ถ้าโลกมันแตกจริงนายกทำอะไรได้ฮะ
เอาก็อย่างน้อยถ้ามันแตกจริงเฮ้ยเขาเตรียมการแล้วแหละถ้ามันแตกจริงอ่ะ
อืม มันลงเรือโนอาห์ไงเออ
เออแต่นี่มันเป็นเรื่องขอ่งผมว่า
โธ พี่
อืม
มันเป็นเรื่องของปล่อยกระแสบางทีมันมีผลกับการค้าคุณเห็นไหม
ครับ
จีนอะไรนะทีนเทียนในจีนขายหมดเกลี้ยงเลย
เกลี้ยงเลยไฟฉายอะไรอย่างงี้ไม่มีอ่ะเออ
เนี่ยเอาไฟฉายอะไรอย่างนี้นะฮะก็ก็ต้องคิดเหมือนกันแต่ต้องไม่ฟังก็ไม่ได้ต้องติดตามข่าวเหมือนกัน
ครับ
เมื่อวานเนี่ยผมกลับมากับเพื่อนสองคน
นะ อืม
นะครับกลับมากับเพื่อนสองคนอยู่บนเครื่องบินแล้วก็ดูในการแล้วบอกว่าเนี่ยโลกแตกก็เลยคุยกันว่าถ้าวันตอนนี้โลกแตกอ่ะเราอะรอดกันสามคนเรารอดทั้งลำเลยสบาย
อืม อืม เหรอฮะ
ผมถามว่า
ผมว่าถ้าถ้าโลกมันแตกจริงอ่ะเครื่องบินตกก่อนเลยนะ
ครับ เรารอดครับเห็นเห็นโลกแตกเลยฮะรอด
ทำไมอ่ะ อ๋อเพราะอยู่บนเครื่อง
อยู่บนเครื่อง
เข้าใจผิดแล้ว
แต่ว่าเราไม่มีรันเวย์ลงนะฮะเพราะโลกมันแตกไปแล้ว
ต้องบินบินไปเรื่อย
บินไปเรื่อย
ความจริงเนี่ยพอก่อนโลกแตกไอ้รังสีไอ้ไอ้เขาเรียกว่าพายุสุริยะ
ครับ
มันจะทำลายการติดต่อสื่อสาร
อ้าวคือคือบินตายก่อน
เครื่องบินหล่นก่อนนะ
อืม
คุณก็ใจผิด
โลกอาจจะแข็งแรงอยู่แข็งก็ได้เอออาจจะรอดเออแต่คุณอะตายก่อน
<laughs> เออ เออฮะแล้วบินคือวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่โอ้อันตรายมากๆเลยใช่ไหมรู้รู้ไหม
อืม อืม
มีหน้า
เพราะว่าไอ้รังสีไอ้ความร้อนอ่ะ
ครับ
มันจะไปทำลายการสื่อติดต่อสื่อสารไง
อืม
ซึ่งอาจจะมีผลกับการหลงทิศหลงฟ้าของเครื่องบิน ซึ่งบางทีคุณอาจจะบินไปลาวไปนู่นนะไปโผล่ขั้วโลกเหนือก็ได้
เออ
โอ้มีหน้าเมื่อวานหลงกลับไม่ถูกเลยเข้าบ้านนาทีสอง
แล้วฮะ เอาตกลงผมจะได้คุยเรื่องนายกไปอินเดียไหมเนี่ยนะฮะ
ครับ
เมื่อวาน
มันใกล้หมดเวลาแล้ว
อ่ะ
ก็ปรากฏนายกกลับมาแล้วขณะนี้นะฮะพี่เลยดีกว่าน้องพี่สรุปให้เลยนะว่าปรากฏว่านายกบอกว่าการไปครั้งนี้เนี่ยเป็นการบรรลุข้อตกลงระหว่างอาเซียนอินเดียที่ไปเมื่อวานเนี่ยสำคัญมาก
เชิญ ครับ ครับ อืม
นะแล้วจับประเด็นสำคัญคือว่าถามว่าที่มานั่งว่านายกไม่อยู่ดูแลหนีเนี่ยปรากฏสิ่งที่นายกไปทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับประเทศชาติมากนะฮะ
ครับ ครับผม
ก็สรุปเป็นสองประเด็นที่นายกไปไปคุยกับอินเดียแล้วกลับมารู้สึกว่าบอกว่าประสบความสำเร็จในการพูดจาเจรจานะฮะ
อืม
ก็คือว่าเรื่องของการเพิ่มพูนงานการค้าการบริหารงานต่างๆนะฮะนี่โดยรวมก็แปลว่าไปพบนี่ไปพบจะพูดคุยแล้วคุณรู้ไหมประเทศ
ครับ
เมืองที่นายกเข้าไปใน